สำนันตัว
ค่ะ
รวยๆน้ำกันตัว
อ่ารวยๆด้วยกันค่ะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นแม่นเนาะ
จัก
ยี่สิบเจ็ดเนาะเจ๊
จักขาบ่ได้บ่เจ้
จะขาเลยเจ๊ ขาเดียว
ขาวขาวบ่ได้
ขามัน
เอาขาเดียวก็บ่ได้บ่
อืม
บ่กระซิบกระซาบเลยบ่
บ่ได้เด้เพิ่นได้เพิ่นได้เว้ากันกับเพิ่นแล้ว
เจ้
แม่นจนเพิ่นบ่จนเพิ่นบ่
ยี่สิบเจ็ดเนาะ
อ๋อ
ยี่สิบเจ็ดรอ
ครับผม ขาเดียวเพิ่นก็บ่ให้ครับผม
สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
ครับผม
วันนี้มันเป็นวันดีเนาะ
ครับ
เป็นวันพระ เอาพระหน้าปกมาถวายวัดค่ะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้สาธุสาธุครับ
นาสิโชคลาภในวันนี้ค่ะ
หืม
วันนี้กระถือเลขอีกตัวงงงข่อยกระถือแต่ว่าข่อยบอกก็เจ้าว่าท่าน
เอ้า โค้งสุดท้ายบ่
แมนมิแต่โมโมโมผู้ถือกันเด้ คนละล้านหั่น
หือ
โอ้
เป็นล้านเลยบ่เจ้
ก็เลยได้แมนค่ะเนาะค่ะเนาะ อ่า
ส่งพระนาคปกเจ๊จินดาค่ะท่านผู้ชม
จ้า
ผู้ใดอนุโมทนาสาธุน้ำเพิ่นก็เรียน้เชิญนะคะเด้อ
โอ งวดว่าหันก็มีแม่นบ่เจ้
ให้เป็นล้านเลยบ่เจ๊
แมนแต่ว่าแต่ว่าอันก็เลยได้พากันปั้นองค์ปู่มาเนาะค่ะเนาะมาจะมาถวายวัดแล้วก็แห่มาวัดป่านินนามวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ
มา องค์ปู่อ่าปู่
โอองค์ปู่อ่า
นาคราชบ่
ไม่ใช่ค่ะ
ปู่แบบใดครับ
องค์ปู่กูดแฮพันตีไกรสอนปูริสุโธค่ะ
อ้อ
นั่นเป็นผู้ริสุทโธ
แมนค่ะ
โอ้
ผู้ใดสิมารวมงานบวงสรวงกองเหย้าสิบหกชีวิต
อืม
แล้วก็นางรำสิบหกชีวิตค่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็เพิ่มทั้งลงทานค่ะแมน
ต้องสิบหกด้วยเหรอเจ๊ ต้องสิบหก
แล้วก็มีโต๊ะบวงสรวง ใหญ่ๆค่ะล่ำมาเลยของเงาพินแคนมานะคะเด้อ
อืม
วันที่
วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
คือทางเจสิจัดมา
แมนค่ะทั้งวัดคือทั้งวัดโบเตรียมรับอย่างเดียวเลย
คือเจ บ่มีเออคือเจมีจิตศรัทธาอยาก
ประมาณ
เฮ็ดมา
แมนค่ะเฮ็ดมากค่ะ
โอ
พากั้นเฮ็ดมาอยู่สี่คนนะคะ
เป็นบุญเนาะครับเป็นบุญ
สี่คนบ่ค่ะเพิ่นเพิ่นหมานหมดเลยบ่ค่ะเจ๊
ครับผม
มันเหมือนเลย
โอ้
แต่ว่าแนวทางที่ออกไปมันเป็นตัวเลขแล้วเฮาเฮาปล่อยไปแล้วเฮาก็บอกไผบ่ได้อีกอะนะมันมันในมือสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับผม โอ้ครับผมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แต่ว่างวดนี้ก็ได้แล้วเนาะก็พา
เป็นเพียงแนวทาง
ฮะ
กันงวดนี้แต่ว่าบอกบ่ได้เพราะว่าอันขอขอขอโทษนำนะคะเด้อ อ่า เวลาบอกตัวเลขก็คือเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
อืมแม่นค่ะเจ๊
แมนคือเป็นแนวทางในการคนชอบตัวเลขมักก็จัดขัดก็ผ่าน
เสี่ยงโชค
อ
แม่นบ่เนาะค่ะเนาะค่ะเนาะอันนี้สโลแกนทุกช่องนะคะเนาะ
ืม อืมครับผม
มานี่เพิ่นด่ามากกันนั่งก็คิดว่าถือว่าเป็นคำอวยพรที่ดีนะคะเพราะว่าดิฉันวันนี้ดิฉันก็จะรวุยอีกอ่ะ
เออสาธ อ่า
แม่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคนที่ถือเป็นล้านๆที่มาเฮ็ด บุญน้ำกันนี่ก็ได้บอกเพิ่นชื่อไว้แล้วเพิ่นก็บอกว่าสุดยอดแล้วค่ะเพิ่นชื่อตอนนี้ประมาณหลักสองแสนแล้วค่ะ
โอ้ขนลุกโอ้คือบอกเพิ่นไปแล้ว
เพิ่นเพิ่นอยู่ใกล้ๆ เฮานี่บ่
ผู้เพิ่นมีส่วนว่าหันกับ
แม่นบอกไปแล้วก็พากันจัดไปแล้ว
เจ้บอกว่า เจ้มีเลขในดวงใจ
แม่น
แต่บอกบ่ได้
แม่นคือวันที่ยี่สิบเจ็ดสิปล่อยกันแต่ว่าปล่อยไปแล้วผู้ใดมักกะจัดเนาะค่ะเนาะเงิน
อืมแม่นบ่มากกับพัน
ส่วน
มามักกะพานแต่ว่าอ่านขอโทษนะคะด้วยคำว่าด่าที่ฉันคิดว่าคำอวยพรเพราะว่าที่ฉันจะเจริญแล้วก็รวยในวันนี้อีกค่ะอาจารย์แม่นเพื่อข่อยบอกไปแล้ว
คืออันนั้น
อืม
มัน เพิ่นก็บ่ได้นำนั่นน่ะเพราะว่าคนมันซื้อกันหลาย
เออจ้า
ครับผมครับ
คนเนาะ
จ้า
ผม
อืม
อ่าสาธุ
ก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดวันที่เนี่ยเป็นงานของเจ
วันที่ยี่สิบห้า
แม่นค่ะ
ยี่สิบเจ็ดมีนาคมครับ
ยี่สิบเจ็ดค่ะไม่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดมีนาคมไม่ใช่ยี่สิบห้าค่ะ
ไม่ไม่ใช่ยี่สิบห้านะ อ่า
อ๋ออ๋อวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า
ยี่สิบเจ็ดที่จะถึงเนี่ยค่ะก็คือแห่องค์ปู่มาที่นี่ค่ะ
อ๋อ
เอาซื้อปูไหมลูกเจซื้อปูนะที่สิแห่มา
สวัสดีค่ะเจ๊ ปู่กุดแห่พรันตีไกรสอนปุริสุโธค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะผู้ชมท่านผู้ชม
ปู่กุดแห่
จ้ะ
จ้า
พันสิริเกสร
คือเป็นส่วนของเจต่าง
ไกรสอน
ไป
หากเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ด
แม่นค่ะ
อันยศทหารได้พันตรีนี่ยศทหาร
นี่แม่นบ่
กะกะบ่รู้คือกันเพราะว่าเพิ่นเพิ่นได้แต่งตั้งชื่อเพิ่นมาจังซี่เนาะเพิ่นฝันนิมิตว่าอันลูกเอ้ยตัวเดียวโดดๆเพิ่นมา
จ้า เอาจ้า อืม
ก็เลยได้โทรบอกหมู่
อันซี่ขึ้นว่าหันบ่ครับตัวเดียว
ตัวใดเจ้ผมไม่ได้
อ่า
โดด
ได้อยู่
สี่ไม่กันนะเจเอ้ยโดด
ๆนะ
บอกช่องสตาร์ดาชาแนลเนี่ยตัวใด
โดดเนี่ย
เอฟซีพ่อในหูได้ยินเลย
เอาเอาถึงวันนี้บ่ทันได้ปล่อยค่ะ
บอก
เพราะว่ามัน วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วจังสิมาบวงสรวงไงนี่แล้วก็สิแห่ปู่มา
โอ้เจ้พอดีเลยมีคนถามหาเบอร์เจ้อยู่ว่าอยาก
อ๋อให้บ่ได้ค่ะ
บ่ได้บอกอ๋อบอกเลยอาจารย์ก็ดีคือกันครับเพราะว่าเพิ่นถาม
แม่นค่ะ <laughs> แม่นให้บ่ได้ค่ะ
เจโทรศัพท์ใหม่ไปและติ
อันนี้เนาะค่ะเนาะอ่าทุกช่องแล้วก็
ครับ
จ้า
เอ้า
ทุก เอฟ ซี นะคะเพราะว่าเราจะสโลแกนทุกทุกช่องเลยว่าตัวเลขของเราที่เราปล่อยไป
สวัสดีครับเจ๊จินดาครับ
มันเป็นแค่แนวทาง
ครับ
นะคะ
ตัวเลขตัวใดเนาะเจ๊บัดนี้มามาใหม่ครับ
มา อาแต่ว่าแต่ว่างวดนี้บ่ทันได้ปล่อยค่ะ
โอ้เจ๊ครับ
ตรงแล้วบ่
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะทังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะทังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะทังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนัมมา มิ สาธุสาธุอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูตอนุตตโรภูนิสธัมมสารติสาสาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติสิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนาริโกปัจจตังเวนเทียตาโทเวนโยหิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาจิตังจตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสาปุกราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสติ สาธุสาธุมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเป็นมื้อวันพามื้อนี้ลูกจินดาเพชรมณีได้มา ถวายพระหน้าปกให้กับหลวง นี่ในนามเด้อเจ้าค่ะ สาธุให้มีโศกมีไส้ให้โศกให้ลาภให้โศกให้หมานได้บาทนี่ ตัวใดก็ขอให้มันถือกให้มันเต็งคักๆบาทนี้
สาธุสาธุเด้อแม่เอ้ย
สาธุ
ขอเจริญรุ่งเรืองอย่างสมปรารถนา รับพรได้ไหม อาบน้ำได้เร็ว โอ้ยจะมันดีหลายเนาะ
มีได้เอาแก้วมา จากเขาก็ตาม
เอาแม่เอา เอา ขึ้นเลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมัง ขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา อภิวาทนาสีริ
วิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง สาธุสาธุสาธุ ขอให้เจริญเจริญเด
เอ้อ
อโยมแม่เอ้ย
ปู่ร่ำรวยเด้อบัดนี้
ขอให้สมดังปรารถนาการเงินไหลมาเทมาเด้อแม่เด้อ
ขอให้ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ขอให้ได้เฮ็ดได้สร้างให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาพระเจ้าค่ะ สาธุ
สาธุสาธุ
ให้ได้โชคได้ลาภให้ถือเลขสุผู้สุคนเด้อบาดนี้สาธุความหวังความหวัง
อืม
แม่นบ่ขอหยังขอให้ถือเลขทุกงวดแล้วก็รวยทุกงวดก็พอเนาะ
ลูกลูกว่าได้ซื้อแล้วตัวลูกว่าซื้อ ให้ให้โยมแม่โยมพ่อเพิ่นซื้อซะ
สาธุค่ะ แม่
เพิ่นถือก็สิได้มาร่วมสร้างนำคือเก่าหั่นล่ะเนาะ
แม่ ถ้าได้ออกไปก็สิได้บอกกับทุกคนเนาะว่า ตัวเลขที่ผู้ขา ปล่อยออกไปถ้ามันถือก็ได้สิให้มาสร้างในสถานที่วัดแห่งนี้เพราะนั้นในความจุดประสงค์เนาะ อ่านะวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่
สาธุสาธุ
สาธุค่ะ
สมดังปรารถนาเด้อแม่เด้อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิ เนี่ย ขาดอีกคำหนึ่งขอเว้าในเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิปดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเจ มิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิปดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเจ มิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิปดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเจ มิ สาธุองค์เจ้าปู่ศรีสุโธพระเจ้าค่ะสาธุ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญาราชินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเจ มิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญาราชินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเจ มิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญาราชินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเจ มิ สาธุองค์เจ้ายาศรีปทุมมาพระเจ้าค่ะสาธุ ลูกขอโศกขอสับลูกขอ ทรัพย์สินเงินแก้วขององค์เจ้าปู่เจ้าย่ามาเฮ็ดมาสร้างในสถานที่แห่งนี้เด้อองค์เจ้าปู่ศรีสุโธองค์เจ้าย่าศรีปทุมมาเจ้าค่ะสาธุ เมตัญจะมหาราโพปิโยนาคะขันตาปริตังเมตัญจะมหาราโพปิโยนาคะขันตาปริตังเมตัญจะมหาราโพปิโยนาคะขันตาปริตังแล้วแต่องค์เจ้าปู่เจ้าย่าจะกรุณาลูกเจ้าค่ะสาธุ โอ้ย ไป ไปหมุน <laughs> นะคะ ตาไล่ <laughs>
จะเห็นเป็นหลายเสียนเนอะ
โอ้ แล้วแล้วล่ะ แม่นนะ เป็นนั้นมันแม่น
แม่นเป็นหยังสิบ่แม่น
แม่น มันมาสิได้อีหลีเนาะ ก็สิบ่ผิดหวัง จ้ะ เอาสำนั้นนะคะเด้อ สาธุสาธุรวยๆนำกันเด้อค่ะเด้อสาธุค่ะ สาธุค่ะ
ให้รวยทุกคนทุกคนพระบ่รวยก็ได้
เจ๊
นะ
ฮะฮะ
ใช้ใบบุญ
บ่ต้องทิ้งตามเราเบิ่งเต็มๆเลย
ใช้ใบบุญน้ำยาน้ำโยมมันลา
เออ
ว่า ญาติโยมบ่ถือกันได้ถึงมีวัดอยู่ครับพระบ่อยู่ดี
บ่
บ่มีเงินตาม
สิถือกี่ดอกงวดนี้นะ มาเบิดหลายองค์อยู่ แม่นจ้ะ
หลายหลายหลายมามื้ออื่นมามื้ออื่นนี่ล่ะแม่
ฮะ
ว่าอันโยมใหญ่
มามื้ออื่นแล้วก็มื้ออื่นมื้อฮื้อ
บ่ถือกันนะนาอันเหี่ยวหน้าแห้งมาแต่ละคนเหลือตัวว่า
เพราะว่า
พระก็ซอยบ่ได้
มีความรู้สึกว่าว่า มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ ดีใจ
เอามันสิ
อันบางหันก็จังซี่ล่ะ
มันมันสิเปลี่ยนจาก จากเก่าหลายตัวเปลี่ยนนี่หมายถึงว่าวัดแห่งนี้
อาตมาดิ มันเล่าดิ คือจังสิถือมันบ่ถือ
เปลี่ยนจากเก่านี่หลาย
มันสิเปลี่ยนมาหลายแล้วก็ คือมื้อนี้ก็เอาสายองค์เทพมาเนาะ ก็สวดซื่อๆก็บ่ได้ก็ต้องเอาคาถาปู่คาถายามานำจังสิแม่นนะเอ้าก็เลยว่า <laughs>
เห็นบ่ ธรรมดา
บ่เป็นหยังบ่เป็น
เนาะค่ะเนาะ
ล่ะ
หยัง
เนาะสาธุนะคะเด้อเอารวยๆนะคะสาธุ
เออ